เด็กน้อยได้ของเล่นใหม่มาจากบ้านยาย อ่ะ ค่อยๆเดิน โอ้โห
เขาเรียกอะไรอ่ะ เดินกะลา
อ่ะ อีกสักรอบ อ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่
Oh my god.
วันนี้แม่ได้อะไร
ได้ทุเรียน
วันนี้แม่ได้ทุเรียน
Go.
อ่ะ โอเค มา ต่อไปเรามาแกะทุเรียนกัน
Let's kill this dog. มองไกลๆดูไม่น่ากินเลย
ทำไมอ่ะ โอ้โหมันจะโดนเนื้อ แกะดีๆอย่าไปเบา เบา แกะตรงก้นมันดิ
เอาไปให้ย่าไหมเนี่ย
เอาไว้อยู่
ฮะมีนาจะไปให้ย่าไหม
ไม่มีนานหนึ่ง มันใหญ่มากเลยอ่ะ
อือหือ อร่อยฟินเวอร์เลยเดี๋ยวเอาไว้ก่อน เอาเดี๋ยวดูถ่ายถ่ายมีนากินก่อนมาตรงนี้มาตรงนี้ ขยับมาอีกโอ้โห เอากัดคำใหญ่ๆโชว์สิ อืม อืม
ไม่ขออันนี้ลงก่อนไหม
โอ้โหเอาดูแม่ดูแม่
รู้อยากปะอยากรู้ว่ามันเนื้อมัน เยอะไหมมันมีเม็ดเล็กๆไหม เนื้อเยอะนะเม็ดเล็ก
ว้าว
เห็นไหม
อื้อหือ
อืมรสละ อร่อยหวาน
อ่ะมีนากัดคำใหญ่ๆโชว์สิ
ทำเล็กได้ไหม
อื้อหือ เป็นไงบ้างแม่
อร่อย
อื้อหือ
มันเปื่อน มากินดิ โอ้ยเละหมดละ
อ่ะ